แต่ประการสำคัญที่สุดครับนักปกครองท้องที่เนี่ยมันต้องไปปลุกระดมชาวบ้าน อันนี้สำคัญมากนะ ไอ้อันนี้แหละเวลาท่านเป็นผู้ใหญ่กำนันบางทีต้องไปเป็นพิธีกรมั่งต้องไปประชุมบ้าง ถ้าเป็นผู้ใหญ่กำนันแล้วเราไม่ถนัดในการประชุมก็ต้องฝึก เพราะว่า เราต้องไปสร้างความรู้สึกให้คนในหมู่บ้านเราเนี่ยเกิดความรักความหวงแหน เกิดการช่วยเหลือกัน ต้องทำให้คนในหมู่บ้านเราคิดไปในแนวทางเดียวกัน ต้องทำให้คนในหมู่บ้านเราคิดจะสร้างระบบความ ปลอดภัยขึ้นมา แล้วต้องทำให้คนในหมู่บ้านเราช่วยเหลือพึ่งพาซึ่งกันและกันผมคิดว่านี่เป็นปัญหาใหญ่ของหมู่บ้านตำบลในปัจจุบัน ในอดีตเนี่ยไม่ยากครับ ผมนึกถึงผู้ใหญ่บ้านในอดีตสมัยปู่ผมตายปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ผมเด็กบ้านนอกเนี่ยสมัยนั้น คนมาฟังสวดท่านนายกมาคืนละร้อยคนนี่ก็เรียกว่ามาเกือบทั้งหมู่บ้านแล้วเพราะมันต้องถือไฟฉายถือใต้เดินข้ามคันนารถยนต์ไม่มีสมัยนั้นปีหนึ่งเจ็ดบ้านผม ผมนี่ก็เขาเรียกว่าจุดตะเกียงน้ำมันเรียนหนังสือสมัยเด็กๆแต่พอ พ่อผมเสียชีวิตในปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม คนมาฟังสวดสามร้อย ห้าร้อยตอนพระราชทานเพลิงศพคนเป็นพันเพราะอะไรรู้ไหมตอนนั้นถนนมีหมดแล้วไฟฟ้ามีหมดแล้ว คนในสังคมเดี๋ยวนี้กับในอดีตความรู้สึก ผูกพันต่อหมู่บ้านต่างกันครับท่าน คนสมัยก่อนนี่ไม่มีใครกล้าออกนอกแถวเลยเพราะว่าถ้าคุณไม่ทำให้คนในหมู่บ้านรักคุณนี่งานศพไม่มีใครมานะและสมัยก่อนแกงซื้อก็ไม่มีนะเวลาทำงานศพนี่ต้องเกณฑ์คนมาขูดมะพร้าวมาตำน้ำพริก เพราะฉะนั้นถ้าคนในหมู่บ้านไม่ช่วยคุณคุณตายเลยนี่คืออดีตอดีตทำให้คนเหมือนกับร่องรักกัน ปัจจุบันเนี่ยมันไม่ต้องพึ่งใครอ่ะคนบ้านติดกันแบบในกรุงเทพนี่ไม่ต้องรู้จักกันเลยครับเพราะว่าทุกอย่างซื้อได้หมดไปเซเว่นทุกอย่างครบถ้วน เพราะฉะนั้นสังคมวันนี้ในผู้ใหญ่บ้านกำนันทำงานยาก แต่ถ้าเราทำไม่สำเร็จความเป็นหมู่บ้านไม่มีท่านก็เหมือนไม่สามารถบริหารจัดการได้เสมือนว่าถ้าตั้งถ้าท่านไม่ตั้งร้านเซเว่นได้นี่ท่านก็เป็นผู้ใหญ่ไม่ได้คำว่าเซเว่นคืออะไรคือเดี๋ยวนี้ชาวบ้านต่างคนต่างอยู่เหมือนกับมีโรงงานต่างคนต่างมีโรงงานท่านเป็นผู้จัดการเซเว่นก็คือหมายถึงว่าเอาโรงงานทั้งหลายก็คือคนในหมู่บ้านมารวมจิตรวมใจกันในบางเรื่องบางราว ไม่ได้รวมทุกเรื่องนะทุกเรื่องก็ทำไม่ได้
ครับกำลังประชุมครับ
หมู่บ้านผมที่กรุงเทพเนี่ยนะครับ
ครับอืม
ก็เก็บเงิน
ยังแปดสิบ
ตารางวาละ สิบสองบาทต่อต่อปี พอเก็บเงินมารวมกันท่านนายกก็จ้างยามจ้างคนทำความสะอาดเวลาเข้าหมู่บ้านมี ซี ซี ที วี ตรวจและ <coughs> เวลาใครไปหาผมที่บ้านบอกไปซอยหกทับสี่แป๊บเดียวจะมีจักรยานขี่ตามไปดูเลยว่ามาจริงหรือเปล่า นี่ก็คือระบบความร่วมมือซึ่งผมคิดว่าในกรุงเทพเนี่ย หลายหมู่บ้านทำอยู่ ผมอยู่ที่หมู่บ้านนี้มาก็สิบกว่าปี โอกาสเกิดขโมยโอกาสของจะหายไม่มีครับไม่ใช่ว่าคนดีหรอกก็อยู่กลางโจรเหมือนกันแต่ว่าไอ้ระบบของหมู่บ้านเนี่ยมันช่วยดูแลก็เหมือนท่านเข้ามาวิทยาลัยเนี่ยนะจะมีรถมีราเขาก็คอยตรวจเอาไว้เขาคอยดูแลบ้านผมนี่เวลาอย่างน้องผมมันไปหาผมนี่ไอ้นี่มันต้องไปแลกบัตรใช่ไหมแล้วต้องไปถึงต้องปั๊มประทับตราถึงจะออกมาได้อย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นไอ้เรื่องแบบนี้นี่เราต้องทำให้เกิดในชุมชนให้ได้ เพราะฉะนั้นผู้ใหญ่บ้านกำนันล่ะครับท่านทั้งครับท่านคงต้องทำอยู่ห้าหกเรื่องถ้าทำได้และถ้าทำได้งานปกครองในหมู่บ้านตำบลเราจะทำได้โดยง่ายก็คือหนึ่งทำยังไงให้เกิดความรักความสามัคคีวิธีมีเยอะครับ ถึงเวลาวันสำคัญมาทำงานร่วมกันไปทำบุญร่วมกันช่วยเหลือกันอะไรก็แล้วแต่เป็นเทคนิคที่ท่านทำอยู่แล้ว สองก็คือคนที่ไม่ไว้วางใจกันคนที่ทะเลาะกันทำยังไงจะเอามาไกล่เกลี่ยประนีประนอมกันได้เป็นหน้าที่ของกรรมการหมู่บ้านเป็นหน้าที่แต่ครั้งโบราณ เป็นหน้าที่ตั้งแต่ครั้งพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศที่ผมบอกว่า ผู้ใหญ่บ้านมีหน้าที่ว่ากล่าวตักเตือนราษฎร ให้อยู่ในระเบียบกฎหมายของบ้านเมืองให้รักกันให้ดูแลกัน แล้วเมืองไทยมีกฎหมายโบราณอยู่สองฉบับซึ่งเวลานี้หลายคนไม่รู้จักเขาเรียกกฎหมายโจร สามเส้นสิบห้าวาฉบับที่หนึ่งออกสมัยพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศ อีกฉบับหนึ่งเรียกว่ากฎหมายโจรห้าเส้นเป็นการปรับปรุงกฎหมายสมัยพระบรมโกศออกสมัยรัชกาลที่สี่เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังสักนิด คำว่าสามเส้นสิบห้าวาก็ดี ห้าเส้นก็ดีความหมายเป็นอย่างนี้ครับท่านทั้งหลายครับคือสมัยโบราณนี่ไม่มีตำรวจ แล้วก็มีผู้ใหญ่บ้านปกครองในหมู่บ้านผู้ใหญ่บ้านก็เอาไม่อยู่เหมือนกันเพราะหมู่บ้านมันใหญ่ จึงต้องมีกฎหมายว่า ภายในเวภายในระยะห่างสามเส้นสิบห้าวา บ้านใครถูกปล้นแล้วคนในสามเส้นสิบห้าวาไม่มาช่วยปราบโจรจับโจรคนทั้งสามเส้นสิบห้าวาต้องเฉลี่ยทรัพย์สินที่โจรปล้นไป แปดสิบเปอร์เซ็นต์ คืนเจ้าบ้าน หมายความว่าเจ้าบ้านถูกโจรปล้นนี่เสีย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ปล้นไปร้อยบาทเสียยี่สิบอีกแปดสิบไอ้คนสามเส้นสิบห้าวาเฉลี่ยกันออก นี่กฎหมายไทยโบราณ ต่อมารัชกาลที่สี่ปรารภบอกว่าสามเส้นสิบห้าวามันน้อยไปขยายเป็นห้าเส้นเพราะสามเส้นสิบห้าวาเนี่ย มันต้องแบ่งกันแล้วหลายบาทเป็นภาระก็เลยกลายเป็นห้าเส้นก็เรียกว่าจดกฎหมายโจรห้าเส้น โจรห้าเส้นกับความหมายเดิมคือบ้านใครถูกปล้นแล้วไอ้คนรอบบ้านห้าเส้นไม่มาช่วยจับโจร ต้องเฉลี่ยเงิน คืน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ รอสี่ทรงปรารภบอกว่าโจรเวลาจะมาปล้นสมัยก่อนมันเดินข้ามคันนามา แล้วกว่าจะมาถึงหมู่บ้านได้นี่มันเดินผ่านบ้านคนมาไม่รู้เท่าไหร่แล้วบ้านคนแต่ละบ้านก็มีมีดมีพระมีปืนแก๊ปแต่ทำไมคนในระยะห่างสามเส้นห้าเส้นนี่ไม่ช่วยเหลือกันถ้าคนสามเส้นห้าเส้นตีสัญญา เรียกว่าตีสัญญานะไม่ใช่ตีสัญญานะตีสัญญาโป๊กโป๊กโป๊กขึ้นมาคนมารวมกันโจรหนีแน่นอน พระองค์จึงมีกฎหมายฉบับนี้ขึ้นมาวันนี้เนี่ยทำยังไงผู้ใหญ่กำนันจะเอาไอ้กฎหมายนี้ไปใช้ให้ได้ต้องคิดหน่อยนะ วิธีใช้ก็คือท่านต้องไปตกลงกันในหมู่บ้านนั่นแหละ เพราะว่าถ้าไม่ตกลงกันมันไม่มีกฎหมายบังคับแบบโบราณแล้วยกเว้นแต่ว่า ท่าน นายกจะไปปฏิรูปคราวนี้แล้วให้มีกฎหมายฉบับนี้คืนมาใหม่ คราวนี้ท่านต้องเป็นโจรหนึ่งกิโลแล้วมั้งท่านเออโจรห้าเส้นมันน้อยไป สี่ครับ ผู้ใหญ่กำนันทำงานคนเดียวไม่ได้พี่น้องครับเหมือนผมนี่แหละเป็นนายอำเภอเนี่ยถ้ามีแต่นายอำเภอคนเดียวไม่มีปลัดไม่มีเจ้าหน้าที่ปกครองไม่มีหัวหน้าส่วนไม่มีผู้ใหญ่กำนันทำงานได้ไหม ไอ้ที่ผมไปมาสี่ห้าอำเภอที่ทำงานนี่ ผมเนี่ยก็ต้องไปวางแผนจัดคนจัดองค์กรขึ้นมาผู้ใหญ่กำนันก็เช่นกัน ท่านมีลูกน้อง กำนันก็มีสารวัตรสองคนแพทย์อีกผู้ใหญ่อีกผู้ช่วยอีกผู้ช่วยในเวลาผู้ใหญ่เขาจะตั้งนี่กำนันไม่เซ็นเห็นชอบนายอำเภอตั้งไม่ได้ เพราะฉะนั้นถ้าท่านจัดองค์กรให้เข้มแข็ง ตำรวจกับท่านมันต่างกันตรงไหนผมอยากจะทราบ ไม่ต่างกันเลยอำนาจเท่ากันทุกประการ แต่ตำรวจทำงานสำเร็จเพราะว่าเขารวมกันเป็นโรงพัก เจ็ดสิบคนเนี่ยเขารวมกันแล้วเขาก็แบ่งหน้าที่ ท่านนี่ถ้ารวมกันทั้งตำบลนี่ผมว่าก็น้องๆตำรวจ บางตำบลนี่ถ้าเจอไปสิบหกหมู่บ้าน หมู่บ้านละเท่าไหร่ สามเป็นขั้นต่ำ อ่าสามหรือสี่คนก็เยอะนะท่านนายกนะ ถ้าท่านรวมกันได้มีการฝึกมีการแบ่งหน้าที่มีกลุ่มโทรศัพท์ติดต่อถึงกันส่งข่าวถึงกันผมว่าตำรวจทำอะไรไม่ได้ดีกว่าท่านแน่นอนแต่เวลานี้เราไม่ได้จัดองค์กร กรรมการหมู่บ้านผมยังไม่พูดถึงนะเพราะว่าอันนั้นมันห่างไปเอาเป็นว่าไอ้คนที่ท่านตั้งมากับมือเนี่ย ตั้งมากับมือคือเซ็นตั้งมากับมือผู้ช่วยสารวัตรแพทย์ทั้งหลายนี่เอาคนตรงนี้ให้แข็งก่อน ถ้าคนพวกนี้แข็งรับรองได้ว่าท่านมีอำนาจอำนาจอันนี้เนี่ยจะทำให้งานที่ท่านจะต้องทำหลายเรื่องหลายประการสำเร็จนะครับ ประการที่ห้าครับอำนาจของพวกเราเนี่ยไปสร้างความสงบนะครับเราไม่ได้ทำถนนนะเราเลิกกันแล้วเรา แบ่งกันแล้วทำถนนหน้าที่อบต ใครอยากได้ถนนมาบอกกำนันผู้ใหญ่ผู้นำผู้ใหญ่ทำหนังสือถึงนายกอบตแล้วจบ ที่เหลือถ้านายกไม่ทำรับหนังสือจากกำนันไปแล้ววันหลังก็บอกบอกว่าอย่าไปเลือกสิก็เขาไม่ทำอ่ะทำไมล่ะ แล้วผมอยากเรียนผู้ใหญ่กำนันทั้งหลายว่าวันนี้เวลาชาวบ้านร้องเรียนเนี่ยท่านทำหนังสือถึงอบตก็ดีทำถึงนายอำเภอก็ดีนี่ทำให้เป็นหลักฐานเขียนหนังสือหน่อยให้เขาลงรับให้ถูกต้องจะได้เป็นผลงานท่านถูกไหมครับ ไม่ใช่พอท่านขอถนนไปพอถนนลงมาอบตบอกว่าผมเอามาให้เอง ท่านก็บอกว่าไอเอามาให้ข้าไม่ว่าแต่ข้าทำขอไปเหมือนกันจะได้มีเอกสารหลักฐานเก็บเอาไว้เก็บเอาไว้ให้ดูคนเดียวหรือเปล่าไม่ใช่ท่านต้องมีที่ทำงานของท่านบ้านท่านเนี่ยต้องดัดแปลงเป็นสำนักงาน แล้วก็ทำบอร์ดให้สวยงามแล้วอะไรที่ท่านร้องขอไปขอใครไปติดเอาไว้คนเห็นบ้าง ไปงานอะไรถ่ายรูปบ้างอย่าส่งไลน์แต่รูปโป้อย่างเดียว เออส่งไลน์ผลงานเราทำอะไรต่ออะไรเนี่ยไอ้รูปโป้นี่ผมก็ชอบนะ เออแต่ว่าชอบอย่างอื่นด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องช่วยกัน ประการที่หกครับไอการสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีการดูแลสิ่งแวดล้อมก็เป็นสิ่งสำคัญที่เราจะต้องช่วยกันเอาละครับ นักปกครองนั้นไม่ใช่ดูแลแต่ชุมชนต้องดูแลสถาบันสำคัญของชาติปกป้องสถาบันของเราดูแลความมั่นคงของชาติ แล้วก็ที่สำคัญเป็นแกนกลางของหมู่บ้านให้ได้ เรานี่มีหน้าที่เป็นแกนกลางของหมู่บ้านนะประเทศไทยเนี่ยเวลาบริหารจัดการแบ่งเป็นสองฟากฟากหนึ่งเป็นงานพัฒนามีอบตมีเทศบาลว่าไปฟากความมั่นคงเนี่ยมีผู้ว่านายอำเภอกำนันผู้ใหญ่เราเป็นแกนฝ่ายความมั่นคงและเราเป็นแกนรับความทุกข์ราษฎรส่งให้ฝ่ายพัฒนาไปดำเนินการเราต้องพยายามทำหน้าที่ให้ถูกต้อง ทำหน้าที่ให้ครบถ้วน ในเรื่องการนำแนวทางตามพระราชดำริเอามาใช้เนี่ยผมมีข้อแนะนำอยู่สี่เรื่อง คือหนึ่ง ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ผมไม่บรรยายเพราะหลังจากนี้เดี๋ยวจะบรรยายกันยาว ผมเอาอีกสามเรื่องมาเรียนท่าน เป็นนักปกครองต้องท่องให้ได้ เข้าใจเข้าถึงพัฒนา เป็นนักปกครองต้องเข้าใจอะไรเข้าใจคนเข้าใจงานอำนาจหน้าที่ของตัวเข้าใจพื้นที่เข้าใจความต้องการประชาชนเท่านี้แหละครับเข้าใจเข้าใจอย่างเดียวแล้วนอนดูก็เหมือนนักวิชาการมหาวิทยาลัย นักวิชาการมหาวิทยาลัยเขาเข้าเข้าใจนะแต่เขาไม่ได้ลงไปทำเขาก็จะเสร็จเขาก็เขียนออกมาเป็นตำราผมไม่ต้องการให้ผู้ใหญ่บ้านกำนันเราเขียนตำราแข่งกับอาจารย์มหาวิทยาลัยเพราะฉะนั้นเราต้องเข้าถึง คือพอรู้ว่าชาวบ้านเขาต้องการอะไรเราก็เข้าไปพูดไปคุยทำความเข้าใจ เขาโกรธเกลียดใครยังไงก็เข้าไป พูดคุยสร้างความต้องการโน้มน้าวให้ชาวบ้านเขาเกิดความรู้สึกที่ดีต่อกันเรียกว่าเข้าถึง สุดท้ายนี่เรียกว่าการพัฒนาการพัฒนาในที่นี้ไม่ได้หมายถึงให้ท่านไปสร้างสะพานสร้างถนนเพราะว่าเป็นหน้าที่อบตแต่พัฒนาในที่นี้เป็นความหมายกว้างหมายความว่าเราจะเข้าไปทำให้พี่น้องประชาชนดีขึ้นในทุกๆทาง เราต้องประเมินตัวเราเองนะท่านกำนันผู้ใหญ่นะ ว่าเราเป็นผู้ใหญ่กำนันมาสี่ปีแล้วอะไรมันดีขึ้นบ้างในหมู่บ้านเรา เช่น เป็นมาสี่ปีแล้วหอประชุมหมู่บ้านกระเบื้องหายเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเป็นมาสี่ปีแล้วเก้าอี้ของหมู่บ้านลดลงเรื่อยๆเอออย่างนี้ไม่ใช่พัฒนาแล้ว ถ้าเป็นที่ดีก็คือ หอประชุมหมู่บ้านเดิมไม่ได้กั้นฝาตอนนี้กั้นเรียบร้อย เก้าอี้เดิมวางอิเล็กเคขะอยู่ตอนนี้ทำห้องมีกุญแจเรียบร้อยมีระเบียบการยืมอย่างนี้เรียกว่าพัฒนานะ เอาละต่อไปรู้รักสามัคคี รู้รักสามัคคีคืออะไรคล้ายๆกับเข้าใจเข้าถึงพัฒนารู้รักสามัคคีก็คือ เราจะเป็นผู้ใหญ่กำนันเนี่ยเราต้องมีความรู้เสียก่อน รู้นี่รู้อะไรบ้าง รู้ว่าเรามีอำนาจหน้าที่อะไรรู้บทบาทของเรานี่คือตัวเราแล้วนะ รู้ว่าพื้นที่ที่เราอยู่ตรงไหนน้ำจะท่วมตรงไหนที่ฝนจะแล้งตรงไหนที่ปลูกอะไรไปแล้วปลูกได้หรือไม่ได้ ไม่ใช่ชาวบ้านเอาปาล์มมาปลูก ในพื้นที่เขาเราไม่รู้อย่างนี้เรียกว่ายังไม่มีความรู้เราต้องรู้ว่าปลูกปาล์มนี่ต้องมีฝนตกปีหนึ่งไม่ต่ำจาก หนึ่งพันแปดร้อย มิลลิเมตร แล้วดินต้องดี การปลูกปาล์มก็ต้องรู้ว่าพันธุ์ไหนดีอย่างนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นเรียกว่าความรู้ความรักคืออะไร ความรักนี่คือรักในอำนาจหน้าที่ของเรา ท่านเป็นกำนันผู้ใหญ่ถ้ามันไม่รักในอำนาจหน้าที่ท่านก็จะไม่มีความสุข ถ้าเรารู้สึกว่าเราไม่รักผมมีพรรคพวกผมนะ แกเป็นกำนันอยู่ประมาณ สองสาม ปีแกบอกแกไม่ไหวอะแกไม่ชอบแกก็ลาออกทุกวันนี้แกก็ไปทำธุรกิจแกก็มาคุยกับผมบอกว่าเอ๊ะ แกตัดสินใจถูกหรือเปล่าผมบอกถูกเลยพี่ถ้าพี่กำนันยังเป็นกำนันอยู่ต่อไปเนี่ยพี่เองก็จะเสียชื่อเสียง ชาวบ้านก็จะไม่ชอบเพราะท่านไม่รักไงเวลานี้ท่านมาเป็นนักธุรกิจแล้วท่านก็คอยช่วย ผู้ใหญ่กำนันเป็นครั้งคราวเช่นเวลามีงานหมู่บ้านเวลาเขาจะมาขอความช่วยเหลืออะไร เวลาวัดจะทอดกฐินทอดผ้าป่าท่านก็ช่วยเพราะท่านมีเงินผมว่าอย่างเงี้ย เกียรติยศท่านยังคงอยู่แต่ถ้าเป็นกำนันประชุมอำเภอก็ไม่ไปชาวบ้านมีงานก็ไม่ไปชาวบ้านเดือดร้อนก็ไม่ลงไปดูฝนจะตกน้ำจะท่วมกำนันก็ไม่รู้อยู่ที่ไหนอย่างนี้ไม่รักในตำแหน่งหน้าที่แล้วก็ท่านก็จะเสื่อม เพราะเราก็จะเป็นอะไรนะครับทรราชน้อย ในความรู้สึกของชาวบ้าน เพราะฉะนั้นต้องรักครับ ประการต่อไปก็คือเป็นผู้ใหญ่กำนันเนี่ยผมเรียนท่านเอาไว้เพื่อเป็นข้อแลกเปลี่ยนก็คือท่านต้องสร้างความสามัคคีครับ ไม่ว่าเราจะคิดยังไงก็ตามเหมือนผมเนี่ยมีลูกน้องเป็นสิบคนเนี่ยบางทีเราหมั่นไส้คนบางคนแทบจะแย่เลยแต่เราก็พยายามทำให้ทุกคนอยู่กันได้ เขาได้ในสิ่งที่เขาควรจะได้ บางทีเขาทำไม่ถูกต้องตกตักเตือนเขาไม่ให้ระเบียบของสังคมมันเสียหาย หลักของชาติคือความสามัคคีหลักของตำบลหมู่บ้านก็เช่นกันไม่ได้ต่างกันประการสุดท้ายครับ ทำงานทางปกครองเนี่ยมันยากกว่าทำเกษตรมันยากกว่าเป็นหมอครับ เป็นหมอมันไม่ยากหรอกถ้าท่านเก่งสมมติ ผมเป็นฝีที่นม ผมไปหาหมอหมอตรวจดูแล้วผมต้องผ่าฝีท่านก็จะไปตรวจว่าความดันผมเป็นยังไงตรวจความเข้มของเลือดแล้วโอเคไหม แล้วก็พาเข้าโรงพยาบาลขึ้นเตียงผ่าเสร็จ เจ็ดวันมาตัดไหมจบแล้วผ่าฝีเจ็บเกือบตายอ่ะเจ็ดวันเสร็จแต่เป็นนักปกครองท่านครับมันยากเหลือเกิน งานสร้างคน งานเปลี่ยนนิสัยคน งานชวนให้คนที่ทะเลาะกันเลิกทะเลาะกัน งานชวนให้คนซึ่งไม่เคยรักกันเลยต้องมารักกันแล้วทำงานด้วยกันนี่คืองานของนักปกครองซึ่งเป็นงานยาก จึงมีคำที่สำคัญก็คือพระมหาชนกครับ ท่านคงนึกออกนะ พระเจ้าอยู่หัวเนี่ยพระราชนิพนธ์พระมหาชนกโดยสรุปก็คือว่าพระมหาชนกเล่นเรือไปในทะเลแล้วก็เกิดพายุใหญ่ แล้วก็เรือก็แตก ก่อนเรือแตกพระมหาชนกก็เอา ผ้าซึ่งชุบน้ำมันพันร่างกายแล้วเรือก็จมลงพระมหาชนกก็ว่ายน้ำอยู่นั่นแหละครับ ว่ายไปเรื่อยๆรู้ไหมว่าใครจะมาช่วยไม่รู้ครับรู้ว่าจะรอดไหมไม่รู้ครับแต่ว่ายไปก่อนว่ายไปเรื่อยๆผลสุดท้ายนางมณีเมขลาเทวดาบนสวรรค์เห็นความเพียรของพระมหาชนกก็ปลอมลงมาช่วยพระมหาชนกก็รอดชีวิต เช่นเดียวกับนักปกครอง ชีวิตนักปกครอง มันทำงานยากมันเหน็ดเหนื่อยมันต้องอดทนและบางทีทำไปไม่รู้ว่าจะสำเร็จหรือไม่ ทำไปบางทีเราว่าเราทำดีผลสุดท้ายโดนชาวบ้านด่า นี่เป็นธรรมชาติของนักปกครองเราต้องทำใจในเรื่องนี้และเราต้องนึกถึง คำสอนของพระเจ้าอยู่หัวเรื่องความเพียร ทำไปเรื่อยๆครับทำอย่างมีเป้าหมายค่อยๆเปลี่ยนค่อยๆจัดการท่านรู้ไหมผมเล่าเรื่องหมู่บ้านผมแล้วกัน กว่าคนในหมู่บ้านผมจะยอมเสียเงินตารางวาละสิบสองบาทมารวมกันจ้างยามเนี่ยปล้ำกันอยู่หลายปีครับ เพราะคนเบี้ยวมันมีเยอะ ผลสุดท้ายไม่รู้ทำยังไงเคยมีคนเสนอบอกว่าให้เขียนป้ายประจานที่หน้าหมู่บ้าน ไอ้คนบางคนบอกว่าแหมมันหนักไปเว้ยอย่างนี้ก็เปลี่ยนใหม่แล้วกัน เปลี่ยนยังไงรู้ไหมครับก็ใช้วิธีมีป้ายติดคือหมายถึงว่าปีห้าหกนี่ก็ป้ายสีหนึ่งเช่นสีเขียวพอปีห้าเจ็ดก็ป้ายสีแดงนี่พอปีห้าแปดก็อาจจะเป็นป้ายสีเหลืองหมายความว่าถ้าเราไปในหมู่บ้านเนี่ยไอ้คนนี้จะเป็นป้ายสีปีห้าหกแสดงว่าไอ้บ้านนี่เบี้ยวตลอดว่างั้นให้อายกันเองนี่ก็เป็นเทคนิคเบื้องต้นว่า เป็นนักปกครองเนี่ยพูดตรงไปตรงมานักก็ไม่ได้ อ้อมค้อมจนเกินไปคนก็ไม่เข้าใจนึกว่าผู้ใหญ่กำนันใจดีรับภาระไปคนเดียวเพราะนั้นมันเป็นศิลปะสุดท้ายที่ผมจะเรียนกับท่านซึ่งไม่จบแหละแต่หมดเวลาแล้วก็คือว่าการใช้อำนาจมันเป็นศิลปะ การใช้อำนาจเป็นศิลปะอำนาจเหมือนน้ำครับ น้ำคืออะไรแบบแผนของท่านนายกกับแบบแผนของผมในการใช้อำนาจเหมือนกันไม่ได้ครับเพราะท่านนายกท่านดูแลราษฎรผมดูแลข้าราชการใช้อำนาจเหมือนกันไม่ได้ตำราเล่มเดียวกันเลยท่านนายกแต่เวลาไปใช้นี่ต้องมีศิลปะ เหมือนน้ำน้ำคืออะไรครับท่านดูดิ น้ำในแก้วนี้รูปร่างอย่างนี้ น้ำในแก้วนี้รูปร่างอีกแบบนึง แล้วน้ำนั้นแก้วนี้น้ำร้อน แก้วนี้ น้ำเย็น ท่านใช้อำนาจต้องปรับให้สอดคล้องกับ สิ่งที่ท่านอยู่ความต้องการของราษฎรความจำเป็นของพื้นที่ขณะเดียวกันการใช้อำนาจบางครั้งต้องใช้น้ำเย็นเข้าลูบปลอบประโลมบางครั้งต้องใช้อำนาจอย่างตรงไปตรงมาที่เรียกว่าน้ำร้อนท่านกรุณาไปปรับใช้เพื่อให้เกิดประโยชน์กับท่าน